สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน พี่หน่อยจากสวนเกษตรทำเงินแก้วกานต์ วันนี้จะมาขยายเชื้อจุลินทรีย์บาซิลลัสซับทิลิสค่ะ หรือเชื้อ บี เอส ค่ะ เชื้อ บี เอส เนี่ย ก็คือมันจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย เขาเรียกว่าจุลินทรีย์ชนิดหนึ่ง ในธรรมชาติเป็นเชื้อที่มีสามารถทำลายเชื้อโรคพืชได้หลายชนิด ทั้งเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียค่ะ ประโยชน์ของ บี เอส เนี่ย เราจะใช้กำจัดเชื้อรา พี่หน่อยนี่จะเอามาใส่รักษาโรคของพริกค่ะ มันจะป้องกันโรคเหี่ยวเขียวของในพริกค่ะ มาดูอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีน้ำตาลทรายแดง หนึ่งโล ไข่ไก่สองฟอง ไข่ไก่นี่จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ แล้วก็มีนม นมถั่วเหลืองค่ะ ใช้ หนึ่งจุดแปด ลิตร หัวเชื้อ แล้วก็ช้อนตัก แล้วก็มีกระดาษหนังสือพิมพ์ เชือกมัด แล้วก็น้ำสิบลิตร น้ำสิบลิตรเนี่ยพี่หน่อยเตรียมมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกัน พอพอดีพี่หน่อยขยาย พี่หน่อยใส่เบิดแล้ว ลองสังเกตดูแล้วว่าใส่แล้วมันได้ผลค่ะ เพราะว่าพี่หน่อยเคยใส่แล้ว มันดี แต่ว่ามันยุ่งยาก พี่หน่อยก็เลย <laughs> เอาความสะดวกจากของค่ะ แต่ว่าคล้ายกันกับเชื้อไตรโคเดอร์มา แต่ว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันจะเป็นเชื้อรา แต่ว่าเชื้อ บี เอส เนี่ยมันจะเป็นแบคทีเรีย แบคทีเรียเนี่ยปกติมันก็อยู่น้ำพืช น้ำพื้นดินน้ำเอียงอะค่ะ แต่ว่าเฮาใส่เคมีเยอะเกินไป มันก็เลยไปทำลายพวกนี้ค่ะ ที่เราทำนี่ก็เพื่อว่าขยายให้มันเพิ่มขึ้นนะคะ รักษาโรคกล้วยตายพายได้ค่ะ พวกโรคใบจุดใบอย่างไฟทอปธอร่าเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ในอากาศได้ดีกว่าเชื้อไตรโคเดอร์มา เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำนะคะ เราจะเอาน้ำตาลลงไปก่อนค่ะ กวนน้ำตาลให้ละลายก่อน มันเป็นถังสีดำก็จะเห็นมันเนาะ พอเห็นอยู่เนาะค่ะ พอดีมีถังสีดำ พี่หน่อยเอามามากหลายอย่าง พอมันเป็นแล้วเราก็อันนั้น ค่ะ เราก็ตอกไข่ใส่ถ้วย แล้วก็คน เหมือนเจียวไข่ <laughs> เราก็จะเทลงไปในถัง กวนไข่ กวนไข่อีกรอบนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอานมถั่วเหลืองลงไปค่ะ นมถั่วเหลืองใช้หนึ่ง หนึ่งจุดแปดลิตร นมถั่วเหลืองเนี่ยก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ค่ะ คนให้เข้ากัน หลังจากที่เรากวนส่วนผสมนี่ค่ะ เข้ากันแล้ว มันเพื่อสั่งมาร้อยกรัมเนี่ยค่ะ มันจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ เขาจะมีขายอยู่ตามออนไลน์ทั่วไปอะค่ะ เขาเรียกว่าหัวเชื้อ บี เอส ปกติมันก็ใส่ได้เลยอะค่ะ แต่ที่นี่เนี่ยถ้าหนึ่งช้อนนี่เขาก็น้ำยี่สิบลิตร มันแพง เรามีวิธีขยายเรามาขยายเอา เราก็จะเอาลงไป เราก็จะกวนๆ ทีนี้ก็ใช้ไม้กวน กวนให้เข้ากัน เราจะหมัก ห้าถึงสิบ วัน แต่ว่าทุก ทุกเช้าเย็นเนี่ยเราจะมาเปิดกวนทุกวันนะคะ ถ้าใครมี เอ้ย ใครมีทาง เอ้ย อะไรนะ ออกซิเจน ออกซิเจนปลานะคะ เขาก็เอามาอันนี้ได้ค่ะ เพราะว่าเชื้อพวกเชื้อ บี เอส นี่มันต้องการออกซิเจน พอดีพี่หน่อยบ่มี แต่ว่าง่ายๆ เขาก็ใส่เนี่ยได้ อาศัย เพราะว่าพวกนี้มันจะขยายตัวด้วยการอาศัยอากาศ ตัวนี้ก็เสร็จขั้นตอนแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ จะ มัดเอากระดาษหนังสือพิมพ์มัดค่ะ เก็บไว้ในที่ร่ม ค่ะ มากวน เช้าเย็นค่ะเพื่อเพิ่มออกซิเจน ให้กับเชื้อ เราจะมาอัปเดต ให้เบิ่งอะค่ะ ทุกวัน นะคะ